มาครับ ในคลิปนี้จะพามาชมงานวัดตลาดห้วยขวางกันนะครับ
ไม่มีคำพูดแค่เสียงสะท้าน
ของกินของใช้หมูกระทะ 39 บาทมีเพียบเลยนะครับ
เบสหนักเหมือนหัวใจเต้น จังหวะพุ่งทะลุโลก เสียงสะเทือนลึกถึงข้างใน แต่จนลืมหายใจ
ใครหิวขึ้นมานี่เดินไปนี่ของกินเต็มไม้เต็มมือกลับบ้านแน่นอนครับ
แสงวับวับวาบ เสียงกระหึ่มแต่ลั่นรอบหู ทุกจังหวะคือชีวิต
ถูกทุกอย่างครับ งานวัดนี้
เสียงสะเทือนลึกถึงข้างใน แต่จนลืมหายใจ
ว้าว ร้าน 20 บาทก็มีด้วยนะครับ
แสงวับวับวาว
และก็ปู ปูเต็มหน้าร้านเลยครับ